สวัสดีค่ะ เจงกิสข่านเป็นหนึ่งในจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ พระองค์ทรงทำให้อาณาจักรเล็กๆอย่างมองโก ซึ่งทุรกันดารและถูกมองว่าป่าเถื่อน กลายเป็นจักรวรรดิที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ดังนั้นในวันนี้แคทจะมาเล่าเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาของเจงกิสข่าน ผู้ซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นอัจฉริยะบุคคล ทั้งทางด้านการสงคราม การปกครอง และการอักษรศาสตร์ให้ฟังกัน โดยอ้างอิงจากแหล่งข้อมูลใต้คลิปนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ต้นกำเนิดมหาจักรพรรดิ เจงกิสข่าน ประสูติในช่วงปีคริสต์ศักราช 1155 หรือคริสต์ศักราช 1162 ซึ่งตรงกับช่วงประมาณ1ศตวรรษ ก่อนพ่อขุนศรีอินทราทิตจะสถาปนากรุงสุโขทัยนะคะ พระนามเดิมของเจงกิสข่านนั้นมีชื่อว่าเทมูจิง หรือที่คนไทยคุ้นเคยกันว่าเตมูจิน โดยบิดาของพระองค์เป็นผู้นำเผ่าคียาตชื่อว่าเยซูไก ซึ่งเป็นเผ่าหนึ่งของมองโก โดยเยซูไกนั้นได้เกิดพึงพอใจนางโฮลัน เจ้าสาวของชาวเผ่าเมอร์คิด ซึ่งเป็นมองโกอีกเผ่าหนึ่งที่กำลังจัดงานแต่งงาน เขาจึงทำการชิงตัวนางมาแต่งงานเป็นภรรยาเอกของตน และมีบุตรด้วยกัน4คน โดยมีเตมูจินเป็นบุตรคนโต ซึ่งชื่อเตมูจินนี้ตั้งตามชื่อเชลยเผ่าคู่อริ ที่บิดาจับมาได้ในช่วงเวลานั้น ทั้งนี้เมื่อแรกคลอด เตมูจินกำลิ่มเลือดขนาดเท่ากระดูกข้อแกะติดมือมาด้วยในความเชื่อของชาวมองโกนั้น ถือว่าเป็นผู้มีบุญญาธิการ และจะได้เป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่ค่ะ เมื่อมีอายุได้ 9 ปี เยซูไก บิดาของเตมูจิน ถูกศัตรูลวงไปวางยาพิษเสียชีวิต ทำให้เผ่าของเขาขาดผู้นำ โดยตามประเพณีของชนเผ่าแล้ว การสืบทอดตำแหน่งไม่จำเป็นต้องมาจากทางสายเลือด แต่ต้องสืบทอดตามความสามารถ ดังนั้นเมื่อผู้นำเสียชีวิตโดยบุตรทุกคนยังเล็กไม่อาจนำเผ่าได้ ชาวเผ่าจึงไม่สนใจต่อการอ้างสิทธิการสืบต่ออำนาจของเตมูจิน อีกทั้งยังพากันข่มเหงแย่งชิงทรัพย์สมบัติและปศุสัตว์ และขับไล่พวกเขาออกจากเผ่า ครอบครัวของเขาจึงได้รับความกดดันเป็นอย่างมาก และต้องอพยพออกไปจากเผ่าค่ะ ครอบครัวของเยซูไกผู้ล่วงลับ ประกอบด้วยภรรยาเอกคือโฮลัน พร้อมลูก4คน และภรรยารองกับลูกอีก2คน ต้องตกระกำลำบากเป็นอย่างมาก ในการเดินทางผ่านทุ่งหญ้าที่กันดาร และต้องประทังชีวิตด้วยการกินไขกระดูกในซากสัตว์ และสัตว์เล็ก เช่นกระรอกดินมากินเป็นอาหาร ต่อมาเมื่อเตมูจินอายุได้ 13 ปี ก็ได้เกิดความขัดแย้งในครอบครัว เมื่อเบกเตอร์พี่ชายของเตมูจินที่เป็นบุตรภรรยารอง ได้อ้างสิทธิ์ในการเป็นหัวหน้าครอบครัว และเนื่องจากตามกฎของชาวเผ่า หัวหน้าเผ่าคนใหม่สามารถรับสืบทอดตำแหน่งได้ หากได้ภรรยาของหัวหน้าเผ่าคนเดิมมาเป็นภรรยาของตน เบกเตอร์จึงแสดงความปรารถนาจะให้นางโฮลัน มารดาของเตมูจินมาเป็นภรรยา เรื่องนี้ทำให้เตมูจินไม่พอใจมาก เขาและน้องชายจึงหาโอกาสซุ่มทำร้ายเบกเตอร์จนเสียชีวิต นางโฮลันทราบเรื่องก็โกรธมาก และว่ากล่าวเตมูจินอย่างรุนแรงว่า เจ้าเป็นลูกสัตว์เดรัจฉานหรือ จึงได้สังหารพี่น้อง ต่อไปเจ้าจะไม่มีใครเหลือ ยกเว้นแต่เงาของตนเอง ว่ากันว่าเหตุการณ์นี้ทำให้ในภายหลัง เตมูจินกลายเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับพี่น้องและเพื่อนพ้องเป็นอย่างมาก ส่วนเมียรองของเยซูไกและลูกที่เหลือนั้นมิได้คิดแค้นต่อเตมูจิน และได้รับใช้เขาในฐานะหัวหน้าครอบครัวเป็นอย่างดีค่ะ เมื่อเตมูจินอายุได้ 15 ปี ชนเผ่าเดิมของเขาก็บุกเข้ามาข่มเหงครอบครัวเขาอีกครั้ง เนื่องจากเกรงว่าเมื่อเตมูจินเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ และจะกลับมาทำอันตรายพวกตน นางโฮลันจึงรีบพาลูกๆหนีไป แต่เตมูจินเพลี่ยงพล้ำจึงถูกจับตัวเป็นทาส เขาต้องทนทุกข์ทรมานอยู่พักหนึ่ง แต่สุดท้ายก็สามารถหนีรอดออกมาได้ โดยแฝงตัวในลำธารน้ำตื้น การหนีรอดนี้ทำให้เตมูจินค่อยๆมีชื่อเสียงเลื่องลือออกไป ในเรื่องความเก่งกล้าสามารถ ดังนั้นเมื่อเขาเริ่มทำการก่อตั้งกองกำลัง จึงมีผู้ต้องการมาเป็นผู้ติดตามจำนวนมาก และทำให้เขาสามารถขยายฐานอำนาจได้มากขึ้นเรื่อยๆ โดยเตมูจินมีสหายสนิทตั้งแต่เด็กชื่อจามูฮา ทั้งสองเป็นพี่น้องร่วมสาบานกัน หรือที่เรียกในภาษามองโกว่าอานต้าค่ะ ในวัย 16 ปี เตมูจินได้แต่งงานกับบอเต หญิงสาวชาวเผ่าคงกีรัตที่เยซูไกบิดาของเขาได้มั่นหมายไว้ให้ เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างเผ่า บอเตนั้นได้ชื่อว่าเป็นคนที่มีผิวดี มีแสงสว่างจากกาย และมีไฟจากดวงตา ซึ่งหมายความว่าเป็นผู้ที่เฉลียวฉลาดและงดงามมาก ถึงแม้ว่าเยซูไกจะเสียชีวิต และครอบครัวของเขาก็ถูกเผาทอดทิ้ง แต่ความที่เตมูจินได้แสดงความสามารถที่โดดเด่น บิดาของบอเตจึงยอมตกลงยกนางให้แต่งงานกับเตมูจินตามสัญญาค่ะ แต่ทว่าหลังจากที่เตมูจินอยู่กินกับบอเตได้ไม่นาน เผ่าเมอร์คิดที่แค้นเคืองมาตั้งแต่สมัยที่บิดาของเตมูจินไปชิงตัวเจ้าสาวของเผ่ามาเป็นของตน จึงได้ลอบเข้ามาลักพาตัวบอเตไป ขณะที่เตมูจินไม่อยู่ เมื่อทราบเรื่อง เตมูจินจึงไปขอความช่วยเหลือจากหัวหน้าเผ่าต่างๆ ที่เป็นพันธมิตรกันอยู่ เนื่องจากตัวเขาเองยังมีกำลังไม่พอจะไปชิงตัวภรรยาคืนมา ซึ่งมีสองคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องนี้ก็คือ จามูฮา อานต้าของเตมูจิน และโตกลุยคาน ผู้นำเผ่าเคเรอิต ซึ่งเป็นอานต้าของบิดาของเขาค่ะ เตมูจินใช้เวลาถึง 8 เดือนจึงระดมกำลังได้ 20,000 คน เขานำไพร่พลบุกเผ่าเมอร์คิด ฆ่าฟันศัตรูล้มตายมากมาย จนในที่สุดเขาก็สามารถช่วยบอเตออกมาได้ แต่นางอยู่ในสภาพท้องแก่ ทำให้ผู้คนต่างพากันสงสัยว่าเด็กในท้องเป็นลูกของเตมูจินหรือไม่ แต่เขาก็ได้ตัดสินใจประกาศว่าเป็นบุตรของเขา และห้ามไม่ให้ใครสงสัยในเรื่องนี้อีก หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ได้ลูกชายคนแรกนามว่าโจชิ และในภายหลังมีบุตรชายอีก3คนกับบอเต และมีบุตรกับภรรยารองอีกหลายคน ตามธรรมเนียมของมองโกในสมัยนั้นค่ะ การพิชิตเผ่าเมอร์คิดได้สำเร็จ ทำให้เตมูจินและจามูฮามีชื่อเสียงโดดเด่น จึงมีคนมาสวามิภักดิ์กับทั้งสองเป็นจำนวนมาก จนทำให้เผ่าของทั้งคู่มีความยิ่งใหญ่และเข้มแข็งมากขึ้น แต่ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปกลับกลายเป็นว่าชาวมองโกถูกแบ่งออกเป็น2กลุ่ม โดยคนรุ่นเก่ามักสวามิภักดิ์กับจามูฮา ส่วนคนรุ่นใหม่มักสวามิภักดิ์ต่อเตมูจิน วันหนึ่งมีคนมาเตือนเตมูจินให้ระวังจามูฮาไว้ ว่าเขาอาจกลับกลายมาเป็นศัตรูได้ เพราะกลัวเตมูจินจะมีบารมีมากกว่า แต่เตมูจินไม่เชื่อ เพราะจามูฮาเป็นเพื่อนรักอานเต้ของตนค่ะ แต่แล้วก็เป็นไปตามคาด ในขณะที่มีผู้คนติดตามเตมูจินมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะความสามารถที่โดดเด่น และความเป็นคนมีน้ำใจต่อพวกพ้อง จามูฮาก็เกิดอิจฉาและไม่พอใจ จึงยุยงให้โตกรีคานกำจัดเตมูจินเสีย ในช่วงแรก เตมูจินไม่ทันตั้งตัว จึงต้องหลบหนี แต่ต่อมาเตมูจินใช้สติปัญญาและความกล้าหาญที่เหนือกว่าต่อสู้ จนสามารถกำจัดโตกรีคาน และยังรบชนะจามูฮาในหลายสมรภูมิ ทำให้เผ่าจามูฮาเริ่มเสื่อมอำนาจลง จนจามูฮาต้องหลบหนีไปพร้อมทหารไม่กี่คน ต่อมาทหารของจามูฮาเห็นว่าไม่มีอนาคต จึงจับตัวจามูฮาส่งให้กับเตมูจิน เพื่อความดีความชอบ แต่เตมูจินเห็นว่าคนเหล่านี้เป็นคนทรยศ จึงสั่งสังหารทหารเหล่านี้ทั้งหมด แล้วเข้าต้อนรับจามูฮาเป็นอย่างดี พยายามชักชวนให้เขาลืมอดีต แล้วมาร่วมมือกันเป็นใหญ่อีกครั้ง อีกทั้งยังเสนอจะแบ่งทุกอย่างให้คนละครึ่งอีกด้วย เมื่อได้ฟังดังนั้น จามูฮาจึงละอายเป็นอย่างยิ่ง เพราะตนคิดร้ายกับเตมูจิน แต่เตมูจินกลับไม่โกรธและไม่ลงโทษ อีกทั้งยังคงเห็นเป็นพี่ที่เคารพรัก ด้วยความอับอาย เขาจึงขอร้องให้เตมูจินประหารเขาเสีย หลังจากที่เตมูจินพยายามเกลี้ยกล่อมแล้ว แต่ก็ไม่เป็นผล ในที่สุดเขาจึงจำใจต้องประหารจามูฮาตามที่ร้องขอ ซึ่งทำให้เตมูจินเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากค่ะ กลยุทธ์อัจฉริยะในการขยายอาณาจักร เมื่อสิ้นจามูฮา เตมูจินก็กลายเป็นผู้นำของชนเผ่าโดยไร้ผู้ต่อต้าน ด้วยกลยุทธ์ที่ชาญฉลาด เช่น การหลอกล่อข้าศึกด้วยการถอยทัพ แต่แล้วก็เข้าจู่โจมด้วยความเด็ดขาดและรุนแรง แบบไร้ความปราณี ในที่สุดเขาก็สามารถแก้แค้นให้กับบิดาของเขา ด้วยการเข้ายึดทำลาย และสังหารชาวเผ่าตาต้าได้สำเร็จ อีกทั้งยังสามารถเข้ายึดเผ่าดั้งเดิมที่เคยข่มเหงครอบครัวของเขาได้อย่างราบคาบอีกด้วย โดยเขาทำการลงโทษเหล่าคนทรยศด้วยการนำไปต้มทั้งเป็น จากนั้นเขาทำการโจมตีเผ่าที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือ เผ่าไนมานได้โดยไม่ยากเย็น ทำให้เขาสามารถควบคุมมองโกได้เกือบทั้งหมด ด้วยเหตุนี้ในปีคริสต์ศักราช 1206 เตมูจินจึงได้ตั้งตัวเป็นข่าน ซึ่งเทียบเท่าตำแหน่งกษัตริย์ของมองโก และเปลี่ยนชื่อของตนเองเป็นเจงกิสข่าน ซึ่งแปลว่าข่านแห่งมหาสมุทร โดยในตอนนั้น พระองค์มีนักรบในกองทัพนับแสนนาย และมีประชากรในการดูแลประมาณ 400,000 ถึง 1 ล้านคน จากนั้นทรงทำการบริหารการปกครองอย่างเป็นระบบมากขึ้น โดยแบ่งเป็นเขตการปกครองใหญ่น้อย และเริ่มพัฒนาปรับปรุงกองทัพให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น โดยเน้นการใช้นักรบทุ่งหญ้า ซึ่งมีความสามารถในการขี่ม้าและยิงธนูที่ยอดเยี่ยม และมีร่างกายอันแข็งแรงกว่าคนทั่วไป จนกลายเป็นกองทัพที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก จากนั้นพระองค์ก็เริ่มวางเป้าหมายที่จะขยายอาณาเขตไปยังดินแดนอื่นค่ะ ในช่วงเวลา 5 ปีแรกของการเป็นข่าน เจงกิสข่านทำการสู้รบหลายครั้ง โดยใช้กองทัพที่ฝึกฝนมาอย่างดี และการวางแผนที่เหนือกว่า โดยเน้นการบุกโจมตีอย่างรวดเร็วห้าวหาญ ทั้งนี้กลยุทธ์ของเจงกิสข่านได้รับการยกย่องว่าเป็นกลยุทธ์ที่เฉลียวฉลาดหลักแหลมเป็นอย่างมาก ซึ่งประกอบไปด้วย 1. การเข้าใจในการเคลื่อนไหวและแรงจูงใจของข้าศึก 2. การใช้หน่วยข่าวกรองและเครือข่ายพันธมิตรให้เป็นประโยชน์ โดยเขามักลักลอบนำข้อมูลเทคโนโลยีใหม่ๆของดินแดนอื่นๆ มาปรับใช้กับกองทัพของเขาอยู่เสมอ 3. การสร้างระบบการสื่อสารในกองทัพ ซึ่งเป็นระบบส่งสัญญาณโดยใช้ควัน คบไฟ ธง และการตีกลอง 4. การใช้อาวุธในกองทัพ ได้แก่ธนู โล่ มีดสั้น ดาบ เกราะ ขวาน หอก กระบอง และบ่วงบาศอย่างมีประสิทธิภาพ 5. การจัดระบบเสบียง ของใช้ ยา และเสื้อผ้าให้มีใช้อย่างทั่วถึง โดยใช้ถุงที่ทำด้วยวัสดุที่หนา ไม่สามารถฉีกขาดหรือถูกเจาะได้ อีกทั้งยังกันน้ำ เพราะกองทัพต้องเดินทางข้ามแม่น้ำลำธารอยู่เสมอ เมื่อถุงเหล่านี้ว่างลง ก็สามารถนำไปใส่น้ำจากแหล่งน้ำ และนำมาเลี้ยงกองทัพได้ต่อไป 6. การฝึกฝนเหล่าทหารอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้มีฝีมือดีในการรบ โดยพวกเขาจะใช้อาวุธเช่นหอกที่ติดตะขอทำการดึงตัวศัตรูให้ตกลงมาจากหลังม้า อีกทั้งว่ากันว่าเหล่าทหารยังมีความแข็งแรงมากจนสามารถใช้ขาขัดกับขาม้าให้ล้มลงได้ค่ะ นอกจากนี้สำหรับกลยุทธ์ด้านจิตวิทยา การขึ้นปกครองเป็นข่าน นอกจากจะทำให้เจงกิสข่านสามารถปกครองบ้านเมืองได้อย่างสมบูรณ์แล้ว แต่ยังมีผลทางจิตวิญญาณต่อผู้อยู่ใต้การปกครอง กล่าวคือ พระองค์มีภาพลักษณ์ที่เปรียบเหมือนพระเจ้าสูงสุดของชาวมองโก และเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องเคารพบูชาของประชาชน ด้วยความเชื่อนี้ทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชาต่างให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ในการสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับพระองค์ และมีเป้าหมายที่จะปกครองไม่ใช่เพียงแค่ในประเทศ แต่เป็นโลกทั้งใบ เนื่องจากมองว่าเป็นสิ่งที่ลิขิตมาแล้ว นอกจากนี้บทบาทความเป็นพระเจ้าของเจงกิสข่านยังให้ความชอบธรรมในการสั่งการ และการลงโทษผู้คนแบบปราศจากคำถามอีกด้วยค่ะ การออกไล่ล่าอาณานิคมของเจงกิสข่าน ส่วนหนึ่งมาจากการต้องแสวงหาทรัพยากรให้กับอาณาจักรของตน เนื่องจากในช่วงเวลานั้นมีความแห้งแล้งและขาดแคลนเป็นอย่างมาก ในปีคริสต์ศักราช 1207 เจงกิสข่านบุกเข้าตีอาณาจักรซีเซีย หรือเซียตะวันออก และสามารถเอาชนะได้หลังจากสู้รบอยู่ 2 ปี ต่อมาในปีคริสต์ศักราช 1211 พระองค์บุกเข้าโจมตีราชวงศ์จิน หรือที่เรียกว่าต้าจิน ทางตอนเหนือของจีน ซึ่งเป็นดินแดนที่มีความเจริญทั้งทางด้านการศิลปะและวิทยาการ อีกทั้งยังมีเกษตรกรรมที่สมบูรณ์ โดยเฉพาะข้าวและทรัพยากรที่มีค่าเช่นเงิน ทอง และม้า 3 ปีต่อมา พระองค์สามารถตีเมืองช่งตู หรือเมืองปักกิ่งในปัจจุบันได้สำเร็จทำให้กองทัพมองโกสามารถเข้าถึงทรัพยากรที่สำคัญ และสร้างความมั่งคั่งให้กับจักรวรรดิเป็นอย่างมากค่ะ ขณะที่กำลังสู้รบกับจิน ซึ่งใช้เวลานานหลายปีนั้น เจงกิสข่านก็ดำเนินกลยุทธ์ขยายดินแดนด้านตะวันตกกับจักรวรรดิมุสลิมไปด้วย ในช่วงแรก พระองค์ใช้วิธีทางการทูตในการสร้างความสัมพันธ์กับจักรวรรดิควาเรส ซึ่งปกครองดินแดนมุสลิมเป็นบริเวณกว้าง ครอบคลุมพื้นที่แถบเปอร์เซีย ก็คือบริเวณอิหร่าน เติร์กเมนิสถาน อุซเบกิสถาน และอัฟกานิสถานในปัจจุบัน แต่ทว่าภารกิจทางการทูตนั้นล้มเหลวลง เนื่องจากเหล่าคาราวานนักการทูตของมองโกนั้น กลายเป็นผู้ต้องสงสัยโดยชาวมุสลิม ว่ามีแผนที่จะเข้ามาสอดแนมให้กับกองทัพมองโกมากกว่า และถูกจับกุมตัวเอาไว้ เจงกิสข่านทราบดังนั้น จึงทรงขอให้ส่งทีมราชทูตของมองโกกลับคืนมา โดยทางมองโกจะส่งคนไปรับ แต่ทางควาเรสนำโดยสุลต่านชามูฮัมหมัด กลับปฏิเสธคำขอ และทำการประหารเหล่าราชทูต พร้อมส่งศีรษะของพวกเขากลับมาให้แทนค่ะ การกระทำดังกล่าวทำให้เกิดไฟแค้นที่รุนแรง ซึ่งก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในดินแดนมุสลิมในเวลาต่อมา กล่าวคือ ในปีคริสต์ศักราช 1219 เจงกิสข่านนำทัพขนาดมโหฬารจำนวนกว่า 200,000 นาย มายังดินแดนตะวันตกด้วยพระองค์เอง เพื่อเข้าโจมตีจักรวรรดิควาเรส ที่หยามเกียรติชาวมองโก กองทัพของพระองค์สามารถกำชัยชนะเหนือป้อมปราการของทุกเมืองตลอดเส้นทางการเดินทัพ เชลยศึกที่ถูกจับได้ หากไม่ใช่ผู้ที่มีทักษะโดดเด่น เช่นเป็นช่างไม้หรือช่างทำเครื่องประดับ ก็จะถูกนำมาเป็นโล่มนุษย์บริเวณกองหน้าของการเดินทัพ เพื่อบุกเมืองต่อๆไป โดยกองทัพมองโกนั้นไม่มีความปราณีต่อผู้ที่ขวางทาง หากเมืองใดไม่ยอมจำนนก็จะต้องถูกทำลาย ไม่ว่าจะเป็นชาย หญิง เด็ก หรือสัตว์ต่างๆ จะถูกกวาดล้างให้ราบคาบ จนถูกมองว่าเป็นสงครามที่มีความนองเลือดมากที่สุดในประวัติศาสตร์ สร้างความหวาดกลัวให้กับเมืองต่างๆ และในที่สุด เจงกิสข่านก็เดินทางเข้ามาถึงใจกลางจักรวรรดิควาเรส พระองค์ทำการจับกุมและสังหารชามูฮัมหมัด และพระโอรส ซึ่งได้นำจุดจบมาสู่ราชวงศ์ของควาเรส ในปีคริสต์ศักราช 1221 ค่ะ การได้ครอบครองดินแดนทางตะวันตกนั้นทำให้เจงกิสข่านทรงสามารถเชื่อมโยง3ดินแดนหลักของโลกเข้าด้วยกัน นั่นก็คือฝั่งตะวันตก ได้แก่ภูมิภาคยุโรป กับกลุ่มจักรวรรดิมุสลิม และดินแดนตะวันออก ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศจีน ก่อให้เกิดเส้นทางทางการค้าที่สร้างความเจริญให้กับทั้ง3ภูมิภาค เพิ่มบทบาทของเส้นทางสายใหม่ให้แข็งแกร่งขึ้น นอกจากนี้ เจงกิสข่านยังทรงร่างกฎหมายเพื่อควบคุมและปกครองดินแดนเหล่านี้ เช่น สั่งห้ามการลักขโมย การผิดประเวณี การค้ามนุษย์ และทาส อีกทั้งยังทรงมีนโยบายเปิดกว้างในการนับถือศาสนา รวมถึงกฎหมายปกป้องสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ เช่น การห้ามอาบน้ำในแม่น้ำลำธาร และการให้ทหารเก็บขยะของพวกพ้องของตนเป็นต้น โดยบทลงโทษในกฎหมายของเจงกิสข่านนั้นค่อนข้างรุนแรงและเด็ดขาดค่ะ อัจฉริยภาพของเจงกิสข่านยังครอบคลุมไปถึงเรื่องการบริหารจัดการเรื่องต่างๆ เช่น ในด้านทรัพยากรบุคคล กำหนดให้การเลื่อนขั้นในกองทัพและในการเมืองนั้น ไม่ต้องขึ้นอยู่กับสายการบังคับบัญชา แต่ให้ขึ้นอยู่กับผลงานที่ทำไว้ ส่วนในด้านการเงิน พระองค์ได้สร้างระบบภาษีที่ดีขึ้น และมีรายละเอียดมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยค่ะ หลังจากการเข้ายึดจักรวรรดิมุสลิม และล้มราชวงศ์ควาเรส เจงกิสข่านทรงหันไปสนใจการปราบปรามดินแดนทางตะวันออกอีกครั้ง ซึ่งก็คือบริเวณดินแดนจีนตะวันออก โดยเริ่มจากซีเซีย ซึ่งเป็นหนึ่งในเมืองขึ้นของมองโก ที่ได้ทรยศด้วยการไม่ส่งกองทัพมาช่วยสู้รบในศึกที่ดินแดนมุสลิม เจงกิสข่านจึงทรงยกทัพเข้ากำราบ โดยในระหว่างทางหัวเมืองน้อยใหญ่ต่างยอมจำนนและปราศจากการต่อต้าน ในที่สุดกองทัพมองโกก็เข้ายึดซีเซียและทำการโค่นล้มราชวงศ์ได้อย่างเบ็ดเสร็จค่ะ ทั้งนี้ตลอดรัชกาลของเจงกิสข่าน จักรวรรดิมองโกสามารถแผ่ขยายอาณาเขตได้อย่างกว้างไกล ตั้งแต่ทะเลดำไปจนจรดมหาสมุทรแปซิฟิก รวมถึงทำการปราบพวกแมนจูที่เคยมีอิทธิพลต่อชาวมองโกมาก่อนหน้านี้ และก้าวล้ำเข้าไปในดินแดนของรัสเซีย นอกจากความสำเร็จในทางการทหารและการปกครองแล้ว เจงกิสข่านยังทรงสร้างระบบตัวอักษรขึ้นใช้ในจักรวรรดิมองโก โดยดัดแปลงมาจากอักษรของอุยกูร์อีกด้วยค่ะ การสวรรคตและมรดกตกทอด เจงกิสข่านสวรรคตโดยไม่ทราบสาเหตุในปีคริสต์ศักราช 1227 หลังจากปราบจักรวรรดิซีเซีย โดยนักประวัติศาสตร์บางคนกล่าวว่าเกิดจากการตกม้าระหว่างการล่าสัตว์ แต่บางคนก็กล่าวว่าเป็นโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ ทั้งนี้การฝังพระศพเกิดขึ้นโดยไม่มีการระบุจุดที่ชัดเจนเอาไว้ในบันทึกทางประวัติศาสตร์ แต่คาดว่าอยู่ใกล้กับจุดที่เป็นถิ่นกำเนิดเดิมของพระองค์ มีตำนานระบุว่ากลุ่มผู้ทำพิธีพระศพได้สังหารผู้รู้เห็นทั้งหมดตลอดเส้นทาง เพื่อไม่ให้มีใครล่วงรู้พิกัดของสุสาน เพราะต้องการปกป้องพระศพไม่ให้ถูกทำลายค่ะ ก่อนสวรรคต เจงกิสข่านทรงแต่งตั้งให้พระโอรส คือโอเกเด หรือที่รู้จักกันในชื่อโอเกไดข่าน เป็นผู้สืบทอดอำนาจ ในภายหลังพระองค์ได้แบ่งการปกครองกับบรรดาพี่น้อง โดยพระองค์ดูแลเอเชียตะวันออก ส่วนพระเชษฐาชักฮาไตดูแลเอเชียกลาง และตอนเหนือของอิหร่าน ส่วนโตลุย พระอนุชาองค์เล็ก ดูแลดินแดนเดิมของมองโก ส่วนพระโอรสองค์โตของเจงกิสข่าน ก็คือโจชินั้นได้เสียชีวิตก่อนเจงกิสข่าน แต่พระโอรสของโจชิได้ดูแลดินแดนรัสเซีย หลังจากรัชสมัยของเจงกิสข่าน พระโอรสของพระองค์ยังคงขยายดินแดนต่อไป โดยบุกเข้าตีราชวงศ์ซ่งของจีนทางตอนใต้ ส่วนทางตะวันตกก็สามารถยึดเมืองในดินแดนตะวันออกกลางเพิ่มเติม และบุกเข้าสู่ยุโรป ครอบครองยุโรปตะวันออก และเริ่มบุกเข้ามาจนถึงบริเวณกรุงเวียนนา ประเทศออสเตรีย ซึ่งเป็นหนทางไปสู่ยุโรปตะวันตก แต่ในขณะที่จะเข้าสู่ประตูเมืองเวียนนานั้นเอง โอเกเดคานก็ได้สวรรคตเสียก่อน ทำให้ไม่เกิดการสู้รบ และทำให้การขยายดินแดนสู่ยุโรปได้สิ้นสุดลงค่ะ อย่างไรก็ตาม ในบรรดาลูกหลานของเจงกิสข่าน ผู้ที่โดดเด่นที่สุดก็คือ กุบไลข่าน ซึ่งเป็นบุตรของโตลุย บุตรชายคนเล็กของเจงกิสข่าน ในปีคริสต์ศักราช 1251 กุบไลข่าน ซึ่งมีความสนใจในดินแดนและวัฒนธรรมของจีนเป็นพิเศษ ได้ขึ้นครองราชย์และได้สามารถต่อสู้จนได้รับชัยชนะเหนือจีนได้สำเร็จ พระองค์ได้ล้มล้างราชวงศ์ซ่ง และสถาปนาขึ้นเป็นจักรพรรดิแห่งราชวงศ์หยวน และปกครองจีนจนสิ้นรัชสมัย ทำให้มีการผสมผสานวัฒนธรรมมองโกกับจีนเข้าด้วยกันในหลายมิติในช่วงเวลานั้น รวมถึงมีการพัฒนาจักรวรรดิในด้านการเกษตรและการต่างประเทศ โดยมีการติดต่อกับชาวตะวันตกอย่างกว้างขวาง รวมถึงนักเดินทางที่ยิ่งใหญ่อย่างมาโคโปโลด้วย ทำให้ยุคของกุบไลข่าน ถือเป็นยุคที่จักรวรรดิมองโกลเจริญถึงจุดสูงสุดค่ะ โดยสรุปจักรพรรดิเจงกิสข่านได้รับการยกย่องโดยทั่วไปว่า ทรงเป็นนักการทหารและนักปกครองที่เก่งที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของโลก และถือเป็นอัจฉริยะบุคคลที่สามารถสร้างอาณาจักรที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีพื้นที่มากกว่า 11 ล้านตารางไมล์ นอกจากนี้พระองค์ยังเป็นผู้สร้างมรดกทางความคิดไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบทางการทหาร ระบบการปกครอง และระบบการเขียนอักษร อย่างไรก็ตาม หลังจากการสวรรคตของพระองค์ไปไม่กี่ร้อยปี ในช่วงศตวรรษที่ 14 จักรวรรดิมองโกนั้นแตกแยกออกเป็นดินแดนเอกเทศต่างๆ และไม่สามารถรักษาความยิ่งใหญ่เอาไว้ได้ ส่วนเชื้อพระวงศ์ของเจงกิสข่านนั้น สิ้นสุดการปกครองลงในปีคริสต์ศักราช 1920 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แคทยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้ฟังอีกหลายเรื่องเลยนะคะ ยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ และ Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย